ภูมิใจไทยกับพักประชาชนที่เขามารวมกันคราวที่ผ่านมาเนี่ยครับอาจารย์ว่าเขาจะรวมกันแล้วสำเร็จไหมทางครั้งนี้แล้วก็ครั้งหน้าครั้งต่อๆไปเนี่ยทิศทางเขาเนี่ยอาจารย์มองเห็นแล้วมันเป็นยังไงกันบ้างอาจารย์ต้องยอมรับกันจริงๆแล้วก็ตรงไปตรงมาเลยนะว่าพรักภูมิใจไทยกับพักประชาชนเนี่ยมันคนละความคิดคนละขั้วคนละมุมคนละอุดมการณ์ มันไม่ได้มีความประสงค์จำนงหมายในการที่จะรวมกันแบบจริงจงจังจังในครั้งนี้ครั้งหน้าและครั้งต่อต่อไปแม้ใครจะบอกว่าไม่มีมิตรแท้ทางการเมืองและศัตรูถาวรทางการเมืองก็ตามคนต่างๆของพักประชาชนและของพักภูมิใจไทยตลอดจนพักร่วมเนี่ยดูแล้วมันไม่มีทางเลยครับ ที่มันจะไปกันได้และมันจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้แม้แต่คราวที่ผ่านมาที่มีการโหวตให้กับภูมิใจไทยและพักร่วมเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเขารักกันจริงแต่ทั้งหมดที่มีการโหวตให้และร่วมมือกันในคราวที่แล้วเนี่ยมันเป็นเหตุผลทางการเมืองแท้ๆแ,แล้วก็เพียวๆ ไม่ได้เกี่ยวกับความรักหรือความชอบไม่ชอบกันอย่างใดเลยเพราะลึกๆเนี่ยมันไม่ชอบกันอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่รักกันอยู่แล้วและมันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อยู่แล้วพักภูมิใจไทยและพักร่วมอื่นๆก็เคยปฏิเสธพักสีส้มมาแบบชนิดที่ว่าโอ้โหเสียหายเสียผู้เสียคนไม่น่าคบด้วยไม่น่าเอามาร่วมสังกกรรมด้วย ถามว่าพักสีสม้มรู้ไหมว่าภูมิใจไทยและพักร่วมเนี่ยเขาไม่เอาตัวเองรู้ไง่แล้วก็รู้ซึ้งดีด้วยเอาแล้วถามว่าพักภูมิใจไทยและพักร่วมเนี่ยรู้ซึ้งกับพักสีส้มไหมว่าอุดมการเขาเป็นยังไงยังไงยังไงเนี่ยมันก็ไม่มีทางหรอกที่จะไปด้วยกันได้ทั้งอุดมการความคิดแต่ คราวนี้ที่โหวตให้มันเหมือนกับเป็นความจำเป็นหรือมันเป็นเหตุผลทางการเมืองเพียวเพียวล้วนล้วนเหตุผลทางการเมืองภูมิใจไทยโดยคุณอนุทินอยากเป็นนายกชัดชดชีวิตนี้ของเสียหนูได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันโคตรจะโคตรโคตร,โคตรแล้วเพราะฉะนั้นอะไรก็ได้จะให้ไปกราบการใครจะให้ไปทำอะไรจะเปงอนงอ้อ จะไปขอขมาลาโทษอะไรยังไงขอเถอะขอให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีและพรกประชาชนล่ะต้องการมากๆเลยคือยุบสภาอถ้ายุบสภาก็เอาพักเพื่อไทยไม่ดีกว่าหรือเพราะเขาบอกว่าคุณโหวตให้ผมวันนี้ได้เป็นนายกยุบทันทีไม่ไหนไหนเมื่อจะโหวตให้ภูมิใจไทยเสียหนูแล้วอยากได้ของแถม ซึ่งของแถมนี้พักเพื่อไทยจัดให้ไม่ได้คืออะไรครับการแก้รัฐธรรมนูญอยากให้มีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเพื่อไทยเนี่ยพยายามที่จะร่วมแก้พยายามที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับเขามาหลายครั้งหลายหนแล้วแก้ไม่สำเร็จเพราะรัฐธรรมนูญมันกำหนดว่าจะต้องมีสอวอนั้นมีส่วนร่วมในการโหวตเนี่ยหนึ่งในสามอ่ ไทจะไปขอสวอสีน้ำเงินได้มันมีอยู่พักเดียวคือพักภูมิใจไทยเขาพวกเดียวกันและข่าวที่แล้วคนที่ขวางต่อการแก้แร,รัฐมนูญมากและโคตรมากที่สุดคือพักภูมิใจไทยและสวสีน้ำเงินวันนี้เป็นไงครับพักประชาชนบอกเลยว่าถ้าจะทําให้สําเร็จได้ขอของแถมเหมือนซื้อเหล้า พวกเบีย์นั่นแหละก็คือต้องจากภูมิใจไทยสมการของพรรคเพื่อไทยตัดออกไปครับไม่มีทางหรอกเพราะเขายัางไงยังไงก็ไปขอสีน้ำเงินไม่ได้อยู่แล้วดังนั้นเอากับเสียหนูนี่มันรู้สึกว่าได้ตามความประสงค์ให้มีการยุบสภาและแก้รัฐธรรมนูญซึ่งเสียหนูทำได้แล้วเขาก็รับปากจริง ว่าเขาจะตกลงร่วมกันในการผลักดันให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญและสรุปแล้วเขารักกันหรือเปล่าครับเขาอยากร่วมไม้ร่วมมือร่วมเป็นร่วมตายในการเป็นรัฐบาลและแก้ปัญหาประเทศชาติไปด้วยกันหรือเปล่าครับไม่เลยครับคุณเทงหัวหน้าพักประชาชนประกาศเสียงดังฟังชัดในสภา เขาไม่ได้เลือกคุณอนุทินม,มาให้บริหารราชการบ้านเมืองเขาเลือกมาเพื่อให้เป็นยุบสภาแล้วก็แก้นัฐธรรมนูญเท่านั้นเองนั่นแปลว่าเขาไม่ได้มีความประสงค์ที่จะให้คุณมาทำนู่นทำนี่รวมทั้งเรื่องการปราบสแกมมงสแกมเมอร์ต่างๆเหล่านี้เขารู้ดีว่าสติปัญญาพักพวกของคุณรวมทั้งการแก้ปัญหาเศรษฐกิจในระยะเวลาดังนี้ยังไงยังไงมันก็ไม่มีทางทำได้เห็นไหม เขาดูถูกตั้งแต่วันแรกแล้วเอาละเมื่อมันมีเหตุผลทางการเมืองมันลงตัวกันอย่างนี้การเซ็น MOA และการตกลงทางการเมืองดังกล่าวนั้นมันมาจากเหตุผลและเงื่อนไขทางการเมืองถ้าจะให้นึกถึงภาพแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับพกมีดคนละเล่มอยู่ด้านหลังแล้วก็เซ็น MOA ไปแปลว่า มือหนึ่งเซนอีกมือหนึ่งต่างพักต่างพวกคิดกันไว้ถ้ามึงพลาดกันเมื่อไหร่อูแทนมึงเมื่อนั้นเอาละเมื่อมันเป็นอย่างนี้ในที่สุดท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วพักสีส้มก็โหวตให้คุณอนุทินและคุณอนุทินก็มาเป็นนายกรัฐมนตรีพักพวกพักร่วมต่างๆทั้งหมดที่หน้าตาแต่และคนที่คุณเห็น ที่พักสีส้มอภิปรายว่าแต่และคนมีปัญหาอะไรต่อมิอะไรต่างๆหรือจะว่าเป็นเสือสิงกระทิงแรดก,ก็ได้ได้มาเป็นรองนายกรัฐมนตรีได้มาเป็นรัฐมนตรีลอยหน้าลอยตาถ้าจะว่าไปแล้วมันเหมือนเอาคนเหล่านี้มาตบหน้าสีส้มแบบขาดใหญ่เลยทีเดียวแต่ทำไงได้เพราะตัวเองอยากให้เขายุบแล้วก็แก้รัฐธรรมนูญ ในที่สุดคุณอนุทินก็ได้เป็นนายกพอเป็นแล้วสมอารมณ์หมายแต่ไอ้เรื่องว่าจะยุบสภาหรือเรื่องการแก้รัฐมนูญนั้นมันยังมีหนทางอีกยาวไกลซึ่งอาจจะยุบก่อนก็ได้ถ้าตัวเองคิดว่ามันพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคนอื่นไม่พร้อมหรือจะแก้รัฐมนูญหรือไม่แก้ก็ได้นั่นมันเป็นเรื่องเงื่อนไขของสภามันมีเหตุผลร้อยแปดที่จะทำ พูดอย่างนี้หลายคนก็บอกว่าอ้าวถ้าเกิดไม่แก้รัฐธรรมนูญก็เสียหมาสิจะเสียหมาก็เสียไปแต่เสียหมาแล้วได้เป็นนายกอ้าวแล้วพรรคสีส้มละ่ะมันก็อาจจะเป็นฉากหนึ่งของมวยล้มต้มคนดูก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นอะไรก็พร้อมที่จะเกิดขึ้นทางการเมืองได้ทั้งสิ้นคือยุบสภากรและก็รวมทั้งไม่ได้แก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งก็ไม่ได้ผิดกติกาใดหรือจะผิดก็ช่างหัวมันเพราะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วส่วนการแก้รัฐธรรมนูญจะแก้ได้หรือไม่ได้มันเป็นเรื่องเครดิตของพรรคสีส้มแท้แท้เอา้าท่านผู้ชมลองคิดดูเกิดมีการทำประชามติแล้วมีการแก้รัฐธรรมนูญได้จริงใครจะได้เครดิตจากเรื่องนี้ แน่นอนครับเครดิตนี้ตกไปเต็มๆที่พักสีส้มอา้าวพักเพื่อไทยก็ร่วมแก้ด้วยพักสีน้ำเงินก็ร่วมแก้ด้วยพักร่วมอื่นๆก็ร่วมแก้ด้วยแต่จะไม่ได้เครดิตใดๆทั้งสิ้นเลยครับยิ่งภูมิใจไทยเป็นตัวขวางมาตั้งแต่ต้นแล้ววันนี้มาแม่จะบอกว่ามากลับลำก็ไม่ได้เครดิตทางการเมือง ขืนแก้รัฐธรรมนูญได้สําเร็จเครดิตจะตกกับพักสีสม้มเต็มเต็มเพียวเพียวพักเพื่อไทยรู้ไหมครับรู้คุณอนุทินและพักร่วมรู้ไหมครับว่าเครดิตนี้จะตกกับสีสม้มรู้แล้วคุณคิดเหรอว่าคนอย่างคุณอนุทินและพักร่วมจะยอมให้พักสีส้มได้เครดิตจากการแก้รัฐธรรมนูญเพราะการจะแก้รัฐธรรมนูญได้หรือไม่ได้ วันนี้ไม่เห็นมีใครจะเป็นจะตายอะไรคนที่จะเป็นจะตายมีแต่พรรคสีส้มเท่านั้นที่จะเป็นจะตายเพราะแก้แรัฐมนูญไม่ได้ถ้าจะว่าไปแล้วคุณดูท่าทีลีลาของนายกอนุทินและพรรครวมผมว่าเขาคงไม่ได้กระตือรือร้นถึงขนาดกระปลี้กระเป๋าที่อยากจะแก้แรัฐมนูญเอาแบบจริงจังหรอกทำไปอย่างนั้นนะสงวนท่าทีไปอย่างนั้นแหละ ลึกๆเขารู้ว่าคะแนนมันจะไปตกกับพรรคสีส้มแล้วก็คนหนุ่มคนสาวฐานคะแนนของพรรคสีส้มเขาชวนพวกภูมิใจไทยและพรรคร่วมต่างๆเนี่ยไม่ได้ราัคาข้างงวดจากการแก้รัฐมนูญเลยเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นแล้วเรื่องอะไรจะให้มันไปถึงตอนนั้นผมดูสถานการณ์ทางการเมืองของพรรคสีส้มและพรรคภูมิใจไทยกับพรรคร่วมน ผมว่าคุณอนุทินยิ่งขืนอยู่นานวันจะมีปัญหาต่างๆซึ่งเป็นเหตุทำให้พรรคสีส้มอยู่เฉยๆไม่ได้ที่พูดถึงรัฐมนตรีแต่ละคนทึ่งพูดถึงการบริหารของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องรวมทั้งปัญหาเศรษฐกิจปัญหาชายแดนปัญหาความมั่นคงคิดเลยว่าคุณอนุทินจะทำได้คิดเลยว่าคุณธรรมนัสจะปราบได้แล้วคิดเลย ว่าคุณสุชาติใครตะใครจะทำอะไรได้ให้มันดีกว่าที่พักการเมืองอื่นๆที่เขาเป็นมาแล้วทำอยู่ผมเชื่อเหลือเกินว่าพักเพื่อไทยเนี่ยเขารู้ยิ่งกว่ารู้ว่าใจของคุณอนุทินและพักพวกนั้นเฉยๆมากต่อการแก้รัฐนมนูญและเขารู้มากว่าคนแต่ละคนที่มาร่วมเป็นรัฐบาลในครั้งนี้ก็คเคยอยู่กับเพื่อไทยมาก่อน รู้เช่นเห็นชาติรู้ขี้รู้ไส้กันแต่ละคนทั้งนั้นว่ามันมีกี่ขดกี่ขดดังนั้นเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเปิดสภามาในประมาณสักกลางเดือนธันวารวมทั้งพักสีส้มที่เห็นตอนช่วงปิดสภาอีกเดือนกว่าที่เขาบอกว่าเขามีข้อมูลอยู่เป็นกระตักกระตักว่าเป็นใครบ้างคงอดกันไม่ได้หรอกครับทั้งสองพักหรือพักใดพักหนึ่ง ที่จะต้องยืน่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลคุณอนุทินอ่ะคุณเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยเมื่อพักสีส้มรวมกับพักสีแดงได้เมื่อไหร่ฟั่มเมื่อไหร่ก็ได้และเมื่อมีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจจริงๆคุณอนุทินจะยอมหรือให้มีการอภิปรายและมีการโหวตให้คุณอนุทินและรัฐบาลกระเด็นไป มันอาจจะเป็นครั้งแรกที่เป็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่พรรครัฐบาลถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและกระเด็นไปกลางสภารวมทั้งอาจจะเป็นคุณอนุทินคนแรกที่ถูกคว่ำกลางสภามันคงจะเป็นตราบาปที่อับประยศของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยดังนั้นเมื่อมีข่าวว่าจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเท่านั้นแหละหนูนั้นจะต้องโอ้โห เนื้อเต้นเส้นกระตุกและคงจะไม่ยอมให้มีการเปิดอภิปรายไว้วางใจได้ก็คงจะมีการชิงยุบสภาเสียก่อนที่จะมีการยื่นขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจของพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือพรรคใดพรรคหนึ่งเพราะแน่นอนอย่างที่รู้กันอยู่ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยเป็นคนยื่นแล้วก็แฉออกมาแถเนื้อมาแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน,ะคนว่าเป็นอย่างไร คดีของคนบางคนรวมทั้งเอาเรื่องที่พักสีส้มเคยอภิปรายรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละคนมาแล้วเนี่ยเอามาขยี้มาฉายซ้ำแล้วมาแถเพิ่มเท่านั้นแหละครับพักสีส้มคงนิ่งดูดายต่อไปไม่ได้ความจริงใจของพักประชาชนกับพักร่วมรัฐบาลยากที่จะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันได้ ทั้งครั้งนี้และครั้งหน้าเพราะพรรคสีส้มก็ถูกกล่าวหาอยู่แล้วว่าซาะกร่อนบอนทำลายพรรคสีน้ำเงินจะไปร่วมด้วยช่วยกันได้อย่างไรมองดูแล้วครั้งนี้ที่คุณอนุทินได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะอุบัติเหตุทางการเมืองจึงทำให้เขามาเป็นนายกรัฐมนตรีผมว่าในช่วงระยะเวลาเดือนกว่าๆต่อไปนี้ คอยดูกันอย่างกระพริบตาเลยนะครับว่าทั้งหมดจะเป็นอย่างไรมันก็อยู่ที่สถานการณ์และการชิงไหวชิงพลิบทางการเมืองแต่มันไม่ใช่มาจากความจริงใจทางการเมือง